วิธีการใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ แค่เปิดกล่องขึ้นมาแบบนี้ ก็สามารถนำสายชาร์จค่ะทำการชาร์จกับตัวเครื่อง พร้อมทั้งจะมีอุปกรณ์ตีนตุ๊กแกและก็ผ้าในการเช็ดถูให้ในเซ็ตเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นค่ะ ก็แกะกล่องให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดูสำรวจนะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง และที่สำคัญอย่าลืมเลย แกะออกด้วยนะคะสำหรับทางด้านของฝาครอบล้อด้านหน้าพร้อมกับสลักสีขาวนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งจุดนั่นคือการติดผ้าสำหรับการทำความสะอาดนะคะ ตัวบริเวณกล่องเก็บฝุ่นของเราเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดออกมาได้นะคะ พร้อมกับการทำความสะอาดหลังจากการดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาหุ่นยนต์นะคะ ดูดฝุ่นหลังจากนั้นก็ใช้งานได้ง่ายๆ วิธีการใช้งานของเราแค่กดปุ่มเดียวค่ะ คือปุ่ม Start นั่นเอง หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำงานหลังจากที่มีการชาร์จแบตเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ก็ปล่อยเจ้าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนะคะ เดินได้เลยตามพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ปาร์เก้พื้นพรมหรือจะเป็นพื้นกระเบื้องก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะให้ลองสังเกตนิดนึงหากเวลาที่เขาเดินต่อเนื่องแล้วอาจจะมีฝุ่นที่ติดอยู่บริเวณตรงล้อก็อย่าลืมทำความสะอาดนะคะ หรือท่านใดที่สนใจอยากจะสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตามสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ